สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์เวียดูลิก้า ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างค็อตก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมาเรียฮาม คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านค็อตก้านะครับ พวกเขาชนะ สี่ เสมอ หก และแพ้ สิบ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ สอง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านค็อตก้านะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดูลิก้า เมื่อวันที่ ห้า เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ค็อตก้าบุกไปเยือนทางด้าน เอ ซี โอ ลู ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านมาเรียฮามนะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และแพ้ สิบห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ หนึ่ง และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านมาเรียฮามนะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดูริก้า เมื่อวันที่ สี่ เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ มาเรียฮามเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอช ไอ เอฟ เค ผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขัน ผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างค็อตก้านั้นค่อนข้างดูดีกว่าอย่างเล็กน้อย แต่ด้วยฟอร์มของทั้งสองทีมนั้นค่อนข้างย่ำแย่ในช่วงนี้ ผมเชื่อใจว่าทางเจ้าบ้านอย่างค็อตก้านั้นดูดีกว่า ผมจึงขอฟันธงว่าค็อตก้าสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดูริก้า ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง เอช ไอ เอฟ เค เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาห์ติ คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาห้าเกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่าง เฮดไอเอฟเค นะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้สองเกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดูริก้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับลาติเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เฮดไอเอฟเค ผลคือเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้าน เฮดไอเอฟเค นะครับพวกเขาชนะ แปด เสมอ สี่ และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้าน เฮดไอเอฟเค นะครับอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดูริก้าเมื่อวันที่ สี่ เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้ เฮดไอเอฟเค บุกไปเยือนทางด้านมาเรียฮาม ผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างลาตินะครับ พวกเขาชนะ สิบ เสมอ ห้า และแพ้ ห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ สาม และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านลาตินะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดูริก้า เมื่อวันที่ สี่ เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ลาติเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไชน่าโจแอน ผลคือลาติชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านลาตินั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่ลาติต้องบุกไปเยือนทางด้าน เฮดไอเอฟเค ผมขอฟันธงว่าลาติสามารถบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสองครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการสวินแลนด์ออสเวนคานผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคันมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัคเค่นคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางด้านคันมานะครับพวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการสวีเดนออสเวนคานเมื่อวันที่ หก เดือนธันวาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นัดนั้นนะครับคันมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮัคเค่นผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านคันมานะครับพวกเขาชนะ หก เสมอ แปด และแพ้ หก เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านคันมานะครับอยู่ที่รายการสวีเดนออสเวนคานเมื่อวันที่ สี่ เดือนกรกฎาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับคันมาบุกไปเยือนทางด้านวานเบอร์ เอฟซี ผลคือเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างฮัคเค่นนะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ สี่ และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านฮัคเค่นนะครับ อยู่ที่รายการสวีเดนออสเวนคานเมื่อวันที่ สี่ เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับฮัคเค่นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอ ไอ เค โซนาผลคือฮัคเค่นชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างฮัคเค่นนั้นดูดีกว่า วันนี้จากการที่ฮัคเค่นต้องบุกไปเยือนทางด้านคัลมาร์ ผมกลับเชื่อใจไปที่ทางเจ้าบ้านคัลมาร์ครับผม วันนี้ผมจึงขอฟันธงว่าคัลมาร์สามารถยันเสมอทางฮัคเค่นได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ